วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางวิมลตุงคัสสิริอายุ สามสิบสอง ปี ผู้ประกอบการจำหน่ายปลาทู อยู่หมู่ที่ ห้า บ้านคลองคูตำบลปากทาง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ได้กล่าวว่าขณะนี้ราคาปลาทูนึ่งขายปลีกและขายส่งที่ตลาดสดเทศบาลเมืองพิจิตรและตามตลาดนัด ที่ชาวบ้านนิยมซื้อไปบริโภคกันเป็นอาหารหลักของชาวรากหญ้า ได้ปรับราคาสูงขึ้นจากเดิมอีกเข่งละ สิบถึงสิบห้า บาท ซึ่งสาเหตุที่ผู้ประกอบการค้าปลาทูนึ่ง ทั้งปลีกและส่งในจังหวัดพิจิตรและใกล้เคียงต้องปรับราคาสูงขึ้นนั้น ผลมาจากปลาทูที่ชาวประมงลากอวนจับมาขายจากทะเลอ่าวไทย เริ่มหาจับได้ยากขึ้น เพราะเป็นช่วงฤดูวางไข่และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงทำให้ปลาทูวางไข่ได้น้อย จึงเป็นสาเหตุหลักที่ชาวประมงหาจับปลาทูมาจำหน่ายยากมากในระยะนี้ อีกทั้งค่าแก๊สหุงต้มที่ผู้ประกอบการใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับนึ่งปลาทูมีราคาสูงขึ้น ค่าน้ำมันในการขนส่งที่มีราคาแพงอย่างต่อเนื่อง จึงต้องปรับราคาปลาทูนึ่งขึ้นไปจากเดิมเพิ่มอีกเข่งละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท สำหรับปลาทูต้องมีการสั่งจองออเดอร์กันล่วงหน้า บางครั้งต้องกระจายแบ่งให้ลูกค้าประจำก่อน จึงทำให้ปลาทูหายากและมีราคาแพงดังกล่าว อย่างไรก็ตามการปรับราคาปลาทูในครั้งนี้เป็นผลกระทบโดยตรงกับผู้บริโภคในระดับรากหญ้า
ก็ค่าขนส่งมันแพงหน่อยนึง แล้วว่าหน้าน้ำมันเวลาถ้าเกิดว่าจับปลายากเนี่ยมันก็แพง ถ้าฝนตกบางครั้งฝนตกเรือออกไม่ได้ ถ้าเกิดว่าปลาวางไข่มันก็มีส่วนรวมกัน มันก็จะมาอยู่ที่ลูกค้า ลูกค้าก็จะซื้อปลาแพง แต่มันก็รวมกัน เพราะถ้าอย่างเราคนทำเนี่ย มันก็จะหากำไรยากหน่อย ลูกค้าก็จะซื้อของแพงกิน เพราะช่วงนี้ก็ ฝนมันตก มันก็เรือมันก็ออกยาก อย่างปลาทูแท้ถ้าเกิดว่า อ่ามันข้างอ่าวไทยเนาะข้างตลิ่ง มันก็เรือมันจะออกยากหน่อยนึง เพราะช่วงนี้ปลามันก็แพง ถ้าเกิดว่าช่วงวางไข่ก็แพงขึ้นไปหน่อยนึง
ลักษมันอ่านคงถ่ายภาพ คณกิจมัชฌิมา ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน